อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆผมเขยสกลคนทำเกษตรนะผมวันนี้ก็เข้ามา ลงคลิป อัปเดตทุเรียนที่อยู่ในเข่งนะผมตอนนี้ก็เข้าสองเดือนแล้วนะผมก็เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมานะผมเป็นปุ๋ย อ่าปุ๋ยอินทรีย์เนาะที่ใส่อัดเม็ด อ่าอันนี้จะให้ดูครับผมว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างนะครับก็แตกยอดดีเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวสิ่งข้างล่างนี้ก็ต้องน่าจะต้องตัดออกนะครับผมเพราะว่า เพราะมันมันกิ่งจะต่ำเกินไปนะผมแต่เดี๋ยวเขาเลี้ยงเลี้ยงต้นก่อนนะ อ่านะครับ อันนี้ก็ต้นอันนี้น่าจะเป็นกบนะไม่แน่ใจแม่ค้าบอกมาครับเพราะอันนี้คือต้นที่แม่ค้าเขาแถมมานะผม อันนี้ก็น่าจะเป็นกบต้นหนึ่งเขาบอกจะเป็นกบสองต้นตรงนั้นก็จะเป็นพวกก้านยาวนะผม อันนี้จะเป็นกิ่งข้างนะผมอันนี้ก็ไม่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 ผมไม่ได้ทำอะไรนะคือรดน้ำเช้าอย่างเดียวอย่างอื่นฮอร์โมนฮอร์โมนอะไรผมก็ไม่ได้พ่นเลย เพราะผมก็ปล่อยปกติ ธรรมชาตินะครับ หญ้าขึ้นเยอะเลยนะผมอันนี้ก็เป็นดินดินปลูกที่ซื้อมาเป็นกระสอบนะซื้อมากระสอบละร้อยนะผมแล้วก็มาลง ไม่ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะครับผม ก็น่าจะมีธาตุอาหารค่อนข้างพอสมควรอยู่เนาะ นะครับก็มาอัปเดตให้ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจลองเลี้ยงในเข่งก่อนแล้วค่อยไปลงดินก็แล้วแต่นะผมหรือว่าจะลงดินก่อนเลยก็ได้อันนี้คือผมคือมัน ที่เขาแถมมาแล้วมาเหลือจากที่สวนนะผมก็เลยเอามาลงเข่งไว้ก่อนนะผมเดี๋ยวว่าไม่แน่อาจจะได้แซม ตรงไหนบ้างอะไรบ้างครับผม อันนี้ก็เป็นที่ทาบกิ่งมาจากที่สวนนะผม ก็กิ่งไม่สวยหรอกผมก็ลองทาบดูเฉยๆลองทาบเล่นๆดูว่ามันจะติดไหมจะเป็นไงนะผมวันนี้เพิ่งลงเข่งได้เมื่อวาน ครับเพิ่งจะลงเมื่อวานนี้ก็เดี๋ยวก็ยังไงต่อไปก็เดี๋ยวดูอนาคตข้างหน้าว่า ต้นจะเป็นไงบ้างนะผมอันนี้ก็ยังอันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ อันนี้ยังเพิ่งจะลงเมื่อวานนะผมมาอัปเดตให้ดู ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับในเรื่องของทุเรียนในเข่งว่าเป็นยังไงบ้างแต่ผมคือข้างล่างนี้ผมจะลองลองด้วย แผ่นยิปซัมเนาะเพราะว่าไม่อยากให้รากเขาทะลุถึงดินนะผม อ่าก็ประมาณนี้มาอัปเดตให้ดูครับเพื่อนๆอ่า เผื่อใครอยากจะลองเลี้ยงในเข่งดูก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปลงดินเนาะก็อาจจะมีประโยชน์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเพื่อนๆใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ เกษตรมือใหม่ ก็เดี๋ยวมีอะไรจะพยายามลงให้ดูเรื่อยๆนะผมแล้วแล้วก็เกี่ยวกับน้ำหมักอ่าตอนนี้คือน้ำหมักผมยังมีเยอะอยู่ยังยังไม่ได้ทำก็เดี๋ยวว่าจะมีทำปุ๋ยยูเรีย ทำเป็นยูเรียน้ำนะผมเดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนเพราะว่าถังพลาสติกมันใช้ไม่ได้นะผมมันมีสารอะไรสักอย่างเวลาใส่ไปแล้วมัน มันไม่ไม่ไม่เชิงเป็น อินทรีย์มันจะเป็นเคแบบมันจะมีสารอะไรมาด้วยนั่นแหละนะครับผม อาจจะเป็นอันตรายต่อต้นไม้ด้วยได้ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่จะดูมาเขาให้ใช้เป็นวัสดุอย่างอื่น ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมฝากไปด้วยครับผมครับสวัสดีครับ